ชมคุณฟังที่กำลังติดตามรายการทันข่าววุฒิสภานะคะเปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะจากท่านชญาน์นันท์ ติยะตระการชัยในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะคะวันนี้ท่านจะมาเจาะลึกมาให้ข้อมูลในหัวข้ออาชญากรรมทางไซเบอร์และอาชญากรรมจากต่างชาติแล้วก็วันนี้โอกาสดีมากค่ะเพราะว่าท่านสวชญาน์นันท์อยู่ในรายการทันข่าววุฒิสภาของเราแล้วสวัสดีค่ะท่านขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านคะปัจจุบันถ้าพูดถึงปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยโอ้โหมีผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างคะท่านเพราะว่าตอนนี้ปัญหานี้มันมีมากจริงๆอะค่ะ
โอ้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรียกว่าแบบสร้างความเสียหายแล้วก็เป็นอันตรายต่อประเทศอย่างมหาศาลเลยนะคะเพราะว่ามหาศาลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเอาง่ายๆนะคะ ปีที่ผ่านมา แค่แบบแค่ปีที่ผ่านมาปีเดียวนะคะ ตั้งแต่เดือนสามจนถึงเดือนสองปีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมคะว่ามีการแจ้งความอะค่ะ ถึงมากกว่า สี่แสนหกหมื่น เรื่องนะคะ
โอ้โหเยอะมากอืม
เฉลี่ยแล้ววันๆเนี่ยนะคะ มีเคสอยู่ประมาณแบบพันมากกว่า พันสามร้อย กว่าเคสต่อวันนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเทียบเป็นมูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ย เรียกว่าเกือบจะถึง หกหมื่น ล้านเลยนะคะ
โอ้โห
หกหมื่นล้านเท่ากับอะไร เท่ากับวันหนึ่งเนี่ยนั่งเฉยๆเนี่ยต่อวันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วไอ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเนี่ย สามารถอายัดได้ไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณแค่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลย ซึ่งเรายังไม่พูดถึงทางสังคมนะ
อืม
ทางสังคมแบบเอาอย่างนี้ เอาแค่เราอะถ้าวันๆเราต้องอยู่ในการใช้ชีวิตแบบผวา
ค่ะ
ว่าไม่กล้าเปิดแอป ไม่กล้ารับสายโทรศัพท์ คือคนจะทำธุรกิจทำมาหากิน telemarketing หรือการติดต่อประสานงานต่างๆ ไม่แค่ไม่กล้ารับสายปุ๊บเนี่ย มันก็ มันก็สูญเสียไปต้องมากมายแล้วจริงไหมคะ
จริงค่ะ
แล้วเราอยู่แบบทุกวันแบบดาวน์โหลดอะไรก็ไม่กล้าดาวน์โหลดกลัวคลิกไปแล้วเอาเงินหายทางบัญชี
อืม
ความหวาดระแวงต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันเกิดความเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือ insecure เนาะก็คือความไม่มั่นคง
ค่ะ
ทางทางการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนคนไทยอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่งแบบเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะท่านแล้วอะไรเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดอาชญากรรมทางไซเบอร์มากมายขนาดนี้ในประเทศไทยอะคะท่าน
คือในส่วนตัวดิฉันเนี่ยไม่ว่าจะไปเรียกบรรยายที่ไหนอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะพูดตลอดเวลากับลูกศิษย์เลยค่ะว่าโอ้โหเนี่ยประเทศไทยเรามีความภูมิใจมากที่เราแบบมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีโทรคมนาคม ประเทศเราเนี่ยเป็นหนึ่งไม่รองใครในตใน region นี้เลยนะคะ
ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยเรียกว่าเอ่อเรามีสาธารณูปโภคทางดิจิทัลเนี่ยที่ดีมากเลยนะคะ ประเทศหนึ่ง
อืม
เราคนไทยคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขเฉลี่ยแล้วเนี่ย คนไทยที่มีอายุหกขวบขึ้นไปเนี่ย มีเฉลี่ยเฉลี่ยมีมือถือใช้เนี่ยคนละ หนึ่งจุดสาม แปดเครื่องต่อเดือนต่อคนนะคะ
ค่ะ
และ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของประชากรคนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมี account อินเทอร์เน็ตใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความก้าวหน้าต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เราเรียกว่า ecosystem เนาะมันดีอ่ะมันก็เลยเอื้อทำให้แบบเอื้อทำให้
อืม
เป็นเหมือนปุ๋ยอ่ะไปช่วยเร่งทำให้อาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยมันมันไปอย่างฉุดไม่อยู่อะค่ะซึ่งเราไม่รู้จะเรียกว่าแบบในดีมีเสียในเสียมีดีอะนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าแบบด้วยความที่ทุกวันนี้อะ
อ๋อ อืม
เอ ไอ ต่างๆนานาเนี่ยเขาเก่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอยิ่งเก่งมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ช่วย support ทำให้อาชญากรรมทางไซเบอร์ยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
call center เอ่ยมีการเอ่อโทรศัพท์มาล้อเลียนเสียงเหมือนญาติเราแบบแม้กระทั่งหน้าเนี่ยค่ะยังดูเหมือนกับแบบเป็นแม่เราเป็นญาติเราซึ่งแบบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมาจาก เอ ไอ ทั้งสิ้นมันเป็นความก้าวหน้าทาง
ค่ะ
เอ ไอ อะค่ะ
อืม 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 ท่านคะ แล้วการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์นี้ ท่านมองว่าภาครัฐเอง ณ ตอนนี้ให้ท่านประเมินจัดการได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างคะ
เออถ้าเทียบเอาเอาเอาเพื่อความยุติธรรมนะคะแฟร์กันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเทียบกับก่อนหน้านี้สองสามปีก่อนหน้านี้ดิฉันต้องบอกว่าตอนนี้ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าสองสามปีเอาเป็นว่าในช่วงเวลาห้าปีก่อนหน้านี้ละกัน
ค่ะ
เออเราก็มีนะคะเราก็มีกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเรามีกองบัญชาการสอบสวนกลางนะคะเอ่อบกปอทนะคะชื่อย่อหรือแม้กระทั่งก็มีการตั้งบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งสิ่งแบบนี่นี่กำลังพูดถึงช่วงห้าปีที่แล้วก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยสู้วันนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าย้อนหลังกลับไปเพื่อความยุติธรรมนะทุกคนก็เรียนรู้พร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กำลังพลที่มีก็ไม่พอแม้กระทั่งความรู้ความเข้าใจทางไซเบอร์ทั้งกระบวนการเลยนะคะไม่ใช่แค่หน่วยงาน
ค่ะ
เอ่อตำรวจอย่างเดียวนะคะทั้งกระบวนการยุติธรรมเลยรวมไปถึงอาชญาอัยการทางศาลนะคะต่างคนต่างมีความมีข้อจำกัดในเรื่องความรู้และความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการยุติธรรมก็ก็ก็ประสิทธิภาพมันก็ลดลดหย่อนกันไปเนาะรวมไปถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ต่างๆในการที่จะมาช่วยสนับสนุนในการทำงานเนี่ยมันก็มีอย่างจำกัดพอมาเทียบกับสมัยนี้ก็เรียกว่าสมัยนี้ก็ล้ำไปเยอะนะคะดูอย่างง่ายๆเลยในแง่ของที่จะมา
อืม
support มามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนไทยอย่างน้อยที่สุดวันนี้เนี่ยนึกอะไรไม่ออกถ้าเกิดปัญหาสิ่งเหล่านี้เราก็มี call center หนึ่งสี่สี่หนึ่งเรามี
ค่ะ
เอ โอ ซี ใช่ไหมคะ เอ โอ ซี เอ่อเข้าใจมันก็คือการภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะศูนย์รับแจ้งความ
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่า
อืม
Anti Online Scam Scam Operation
อื ม
Center ใช่ไหมคะ เอ โอ ซี ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มี War Room ใช่ไหมคะที่คอยติดตามสถานการณ์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเทียบกับเมื่อก่อนแล้วนะเราไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นดิฉันก็ให้คะแนนว่า
อืม
ภาครัฐก็จัดการได้ดีที่ระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันพอไหมเราก็ต้องยอมรับเนอะว่าของเหล่านี้มันมาพร้อมด้วยต้องใช้ทรัพยากรคนแล้วก็ทรัพยากรงบประมาณค่อนข้างสูงนะคะถ้านับวันนี้แล้วเนี่ยเทียบกับหลายๆประเทศก็ต้องบอกว่าก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่าอาชญากรอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยเขาล้ำหน้าภาครัฐอยู่ตลอดเวลา
อืม ยัง ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ประเทศไทยนะคะเท่าที่ดิฉันทราบเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนชาวจีนเนี่ยนะคะเอาประเทศจีนเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเขาล้ำโอเคไหมคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เพื่อนคนจีนก็ยังบอกเลยบอกว่าทุกวันนี้เราก็ต้องทำงานตามหลังพวกอาชญากรไซเบอร์เพราะพวกนี้เขาจะล้ำหน้าเราไปเราก็ต้องเข้าตามเขาอย่างให้ทันเท่าเท่าเท่าทันเกมของเขาอะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้เนี่ยเราอะต้อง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 การต้องการทรัพยากรเพื่อมาจัดการคดีทางอาชญากรรมทางไซเบอร์อีกเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม คือตอนนี้ถ้าพูดถึงท่านประเมินว่าถ้าเปรียบเทียบกับ ห้า ปีก่อนอะตอนนี้ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถามว่าจะพอไหมกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบจำนวนมหาศาลอย่างนี้ยังไม่พอเลย
ยัง ยังยังเอาอย่างนี้ละกันตัวเลขที่ดิฉันมีอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยนะคะดิฉันมีว่าตอนเนี้ยแจ้งความปีหนึ่งเนี่ยเมื่อเมื่อกี้ดิฉันให้ตัวเลขไป
อื ม ค่ะ
สี่แสนหก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
สี่แสนหก เนี่ยจนถึงเดือนสามเดือนสองปีนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเอาล่าสุดเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่ตามสัดส่วนแล้วเนี่ยมันน่าจะวิ่งไปถึงประมาณปีปีนี้น่าจะไปได้อีกประมาณ หกแสน เคส
โอ้โฮ
แต่ใน หกแสน เคสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
และใน หกแสน เคสเนี่ยเราสามารถจัดการเขาได้อะตามเขาเจออะหรืออายัดเขาได้ทันเนี่ยตามจับอาชญากรพวกนี้ได้เนี่ย
เออ
ได้แค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ
อืม
มันเหลืออีกเยอะเลยนะแก๊ปอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องทำยังมีเรื่องให้ทำอีกเยอะเลยอะค่ะ
ใช่ ค่ะ โดยเฉพาะแบบเน้นไปที่การป้องกัน ป้องกันเตือนภัย ก็เตือนแล้วเตือนอีก ก็ยังมีปัญหานี้เกิดขึ้น
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอต้องทำสองทางคู่กันไปทั้งการป้องปรามโดยการให้ความรู้ความรู้ไม่ใช่ให้ความรู้แค่ประชาชนนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ทำงานหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอัปเดตสถานการณ์ต่างๆอย่างที่เรียนให้ทราบอ่ะเขาล้ำหน้าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งต้องให้ความรู้และความเข้าใจกับหน่วยงานที่รับผิดชอบใช่ไหมคะทั้งกระบวนการเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคุณตำรวจทั้งคุณอัยการทั้งคุณศาลนะคะเพราะเราต้องทำงานเป็นแท็กทีม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องการให้ความรู้นะนอกเหนือจากการให้ความรู้แล้วซึ่งดิฉันมองว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนตอนนี้เรามีศูนย์
อืมๆ
เอ โอ ซี ละ
ค่ะ
ถ้าเราจะใช้ประโยชน์จาก เอ โอ ซี ให้เป็นประโยชน์เรามีศูนย์กลางอยู่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ใช้ศูนย์นี้แหละเป็นตัวเป็น center ในการทำงาน
อืม
และทุกองค์คาพยพต้องมาร่วมกันช่วยกันทำงานโดยที่เอา call center เอาศูนย์เนี้ย เอ โอ ซี เนี้ยนะคะเป็นเป็นเจ้าภาพหลัก ต้องรับผิดชอบทั้งกระบวนการค่ะตั้งแต่การรับแจ้งความ
อืม
การอายัดเงินในบัญชีนะคะ การหน่วงเวลา ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเราเจ๋งมากเลยนะคะ ประเทศไทยเราโอนเงินแล้ว
ค่ะ
real time อ่ะเราได้เดี๋ยวนี้ได้ทันใจอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ต่อไปอาจจะไม่ใช่ละ การหน่วงเวลาอีกนิดนึงในเรื่องของการโอนเงิน
อืม
อาจจะช่วยทำให้เราเอ่อลดในเรื่องของการสูญเสียเงินตรงนี้ได้อีกพอสมควรเลยนะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
กว่าเรากระบวนการการสอบสวนของเราเนี่ย กว่าเราจะไปเริ่มอายัดเงินได้
ค่ะ
เราอาจต้องใช้กระบวนการประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะในการสอบสวนเบื้องต้น
ค่ะ
ถึงจะไปอายัดเงินได้
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ย แต่ในขณะที่คนร้ายเนี่ย เวลาจะโอนเงินเนี่ย
โอ้โฮ
ห้าวินาทีมันโอนได้แล้วนะคะ
เขาก็ได้แล้วใช่ค่ะ
เราทำอะไรเขาไม่ทันเลยนะคะ
อืม
ห้าห้าวินาทีเขาโอนกันเสร็จละ เขาโอนไปถึงบัญชีม้าที่หนึ่งไปถึงบัญชีที่ห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
บัญชีที่ห้าไปถึงซื้อคริปโตเสร็จแล้วอะ
โอ้
เรายังอายัดไม่เสร็จเลยอะ
ใช
กว่าเราจะอายัดได้จบเลย
่
จบเหตุไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาคืนให้กับผู้เอ่อผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้การหน่วงไว้นิดนึงมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายเลยนะคะ save ไปหน่อยก็ดีถูกไหมคะ
อืม ค่ะ ถูกค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย คือดิฉันมองว่ามันทำแค่คนเดียวไม่ได้
อืมๆ
โดยเฉพาะคือมันไม่ใช่แค่ระหว่างภาครัฐด้วยกันเอง ไม่ใช่แค่หน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปปง ดี เอส ไอ ศาล กสทช หรือว่า เอ่อ หรือว่าจะเป็นทางอัยการไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
ค่ะ
แต่มันรวมไปถึงการบูรณาการ การร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เอกชนเนี่ยนะคะ ตัวการ เอ่อ ตัวสำคัญที่สุดของเอกชนเลยเนี่ยนะคะ คือฝั่งธนาคารค่ะ
อา ใช่ค่ะ ๆ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคาร
อืม
ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง
อืม
หรือแม้กระทั่ง Service Provider นะคะ
ค่ะ
พวกผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ต้องทำงานแบบประสานงานแบบใกล้ชิดสุดๆเลยค่ะ ไม่งั้นเราไม่มีแรงที่จะไปสู้กับอาชญากรรม
อืม
เอ่อ อาชญากรไซเบอร์ได้เลยอะค่ะ
ค่ะ ดูเหมือนว่าทุกวันนี้ความร่วมมือระหว่างตำรวจกับธนาคารดูอย่างเหมือนมีช่องว่างอยู่นะคะ ที่ ที่แบบยังมีกฎหมายเขา
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะท่าน
ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ
ต้องบอกว่าดีขึ้น เพราะว่ามันก็เสียหายทุกคนเนาะ
ค่ะ
เอาตรงๆฝั่งธนาคารเองก็มีความเสียหายในเรื่องของ image ในเรื่องการฟ้องร้องมันไม่ดีหรอก และความไว้วางใจความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย มันมีค่ามากจริงๆสำหรับกลุ่มธนาคาร แต่ถ้าสมมติประสานงานได้มากกว่านี้
อืม
เร็วกว่านี้
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่จะมีประโยชน์มากๆจริงๆนะคะ
อืม
หรือแม้กระทั่งฝั่งรัฐเองอะค่ะ ดิฉันก็มองว่ามีกฎหมายบางอย่างที่เราก็ต้องมีการปรับแก้ข้อบังคับ
ค่ะ
นะคะเพื่อจะให้ทุกคนทำงานด้วยกันได้
ค่ะ
แล้วก็มาแก้ปัญหานี้พร้อมๆกัน
อืม ค่ะ ท่าน ท่านมองความซับซ้อนแยบยลของกระบวนการอาชญากรรม ต่างชาติแบบนี้ยังไงบ้างคะ ทุกวันนี้มันน่าสลดยังไงบ้างคะท่าน
อันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของทางไซเบอร์เลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
เราเราไม่พูดถึงออฟไลน์นะเราพูดไซเบอร์อย่างเดียวก่อนละกันนะเพราะเรื่องนี้แบบมันเยอะขอโฟกัสแค่เรื่องนี้นะ
เออ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือไอ้ที่มันซับซ้อนเนี่ยเพราะว่ามันจะมีแบบ ดิฉันพอดีโชคดีเหมือนกันค่ะว่าวันก่อนเพิ่งได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ทางที่ดูแลเกี่ยวกับเคสพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านก็มีการทำวิเคราะห์นะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็มีการทำวิเคราะห์นะคะว่าอาชอาชญากรรมต่างที่ข้ามชาติอะ
อ่า อืมอืม
ที่เข้ามาทำทำร้ายประเทศไทยทุกวันนี้
เออ ค่ะ
แบ่งได้แบบหลายกลุ่มมากเลยนะ
ค่ะท่าน
แล้วแบ่งตามแต่ละกลุ่มเชื้อชาติเนาะแต่ละกลุ่มชาติเนี่ยนะแต่ละกลุ่มภูมิภาคเนี่ยก็มาแบบคนละแนว
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างนะเอาตัวอย่างแบบง่ายๆนะ
ค่ะ
เอาแค่เพื่อนบ้านใกล้ๆเรานะคะขอเอ่ยนามได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ท่าน
ได้นะคืออย่างสมมติสัญชาติแคนเบเดีย
เพราะ อ่า
นะคะคือคือกัมพูชานะคะห
<chuckles>
รือแม้กระทั่งเวียดนามด้วยเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาในรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะนิยมเข้ามาคือมาแบบมามามาเกี่ยวข้องกับค้ามนุษย์นิดนึงนะคะคือมาจับคนแล้วก็มาแบบเข้ามาขอทาน
อืม ค่ะ อ่าใช่
แล้วขอทานอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมาตัดมือตัดไม้เพื่อให้ดูน่าสงสาร
เออ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เป็นแก๊งขอทานอ่ะหรือบางคนก็เข้ามาแล้วก็เป็นแก๊งลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ที่พวกเราทุกวันนี้เรายังเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะที่แม้กระทั่งอ้างแม้กระทั่งทางเอ่อศาสนามาทำเป็นพระ
อืมค่ะท่าน
ออกบิณฑบาต
ค่ะ
รับเงินรับกฐินรับซองผ้าป่าแล้วจริงๆแล้วเป็นพระปลอมพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
โอ้โฮ เนอ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มอีกกลุ่มนึงกลุ่มแขกขาวนี่ก็น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
กลุ่มแขกขาวก็จะมีเอ่อมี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 ลักษณะพิเศษของเขาพวกนี้เนี่ยนะคะไฮโซนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เขาจะตะเวนค่ะตะเวนไปตามหมู่บ้านหรูค่ะ ไปตามหมู่บ้านหรูแล้วเขาจะรู้นะคะว่าหมู่บ้านหรูเหล่านี้นะคะกลางวันเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยออกออกออกจากบ้านไปทำงาน
อืม ค่ะ
ก็จะมีแม่บ้านหรือไม่ก็ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่อยู่บ้าน
ค่ะ
เขาก็จะเข้ามาเลยค่ะแล้วก็มาพูดแบบภาษาแบบต่างชาติอ่ะภาษาต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนอ่ะแม่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่สูงอายุอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องปล่อยเขาเข้ามาทำโน่นทำนี่มาตรวจโน่นตรวจนี่ในบ้านเสร็จแล้วก็ปล้นทรัพย์ไป
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นพฤติและนอกจากนี้กลุ่มแขกขาวก็ยังมาปล้นทรัพย์พวกร้านเพชรร้านอัญมณี
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มต่อไปคือกลุ่มรัสเซียกลุ่มรัสเซียจะปล้นกันเอง
ค่ะ
ส่วนกลุ่มแอฟริกาก็จะมาอีกรูปแบบนึงค่ะอาจจะมาในเรื่องของการลักลอบเอ่อค้ายาเสพติด
เออ อืม
ค้าประเวณีนะคะรวมถึงการแต่งงานกับหญิงไทยด้วย
อืม
เพื่อให้หญิงไทยเนี่ยขนส่งยาเสพติดเป็นกระบวนการยาเสพติดข้ามชาติ
ค่ะ
นะและอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มเอ่อคนจีน
ค่ะอา
นะคะที่เราจะได้ยินแบบทัวร์ศูนย์เหรียญนะคะหรือแม้กระทั่งเข้ามาใช้โนมินีนะคะในการที่เอ่อเอ่อตั้งโรงงานตั้งโรงงานผิดกฎหมายแล้วมันมีการปล่อยมลพิษสู่แบบสิ่งแวดล้อมต่างๆนานานะคะหรือแม้กระทั่งสถานบริการนะคะ สถานบริการเฉพาะกลุ่มเนี่ยนะคือสวิตเฉพาะกลุ่มคนจีนด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นมาหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะที่เข้ามาทำร้ายประเทศไทยดิฉันต้องเรียกว่ามาทำร้ายชาติไทยของเรานะคะ
อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่หยุดหยุดเราต้องหยุดให้ได้ค่ะเราต้องช่วยกันค่ะดิฉันยังมีความหวังค่ะ
ยังมีความหวังนะคะท่าน เพราะว่าถ้าปล่อย
ยังมีความหวัง
ให้การก่ออาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันแน่นอนมันกระทบต่อทุกระบบของประเทศไทยจริงๆนะ ไม่ว่าเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคม อย่างเงี้ยค่ะ
ถูก
อืม
ถูกค่ะและดิฉันมองว่านั่นนะคะคือเอกราช
ใช
เอกราชของประเทศไทยเรานะคะเรายอมไม่ได้นะคะ
่ ใช
ดิฉันเคยพูด่คำหนึ่งค่ะว่าดิฉันรักนะคะรักคนต่างชาติเป็นมิตรกับคนต่างชาติทุกคนที่เป็นต่างชาติสีขาว
ค่ะ
ดิฉันไม่ยอมออมชอมให้คนต่างชาติที่เป็นสีเทาหรือสีดำเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ ท่านคะในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นวุฒิสมาชิกเป็นฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศค่ะ ท่าน ท่านมองว่ารัฐบาลเองควรจะมี มาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ โดยเฉพาะป้องปรามเนี่ยค่ะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
เออดิฉันดิฉันมองว่าอย่างนี้ค่ะว่าเอาเอาในเรื่องของ เมื่อกี้ขอย้อนไปกลับเมื่อกี้นะคะดิฉันมองว่าทำได้ดีขึ้นแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ก็ยังมีช่องว่างที่จะทำอะไรได้อีกเยอะ
อืมอืม
แต่ไอสิ่งที่เราต้องตามให้ทันกับพวกอาชญากรรมไซเบอร์เพราะพวกนี้เขาล้ำหน้าเขาใช้เทคโนโลยีเขาใช้ เอ ไอ ใช้ deep เขาเรียกว่าขอโทษนะคะใช้คำว่าขอทับศัพท์นะคะเอ่อ
ค่ะ
deep web หรือแม้แต่
อ่า
dark web คือเว็บไซต์มืดๆดำๆอ่ะที่กระทำความผิดบนโลกพวกนี้เราต้องตามให้เขาทันเลยนะคะเพราะพวกนี้ล้ำมากเลยนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้การจะทำพวกนั้นได้มันต้องอาศัยเทคโนโลยีมาสกัด มาจัดการ
ใช่ใช่ ค่ะ
ซึ่งพวกนี้มันต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ภาครัฐเราสามารถทำได้นะคะแต่ภายใต้งบประมาณที่ที่อำนวยด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะซึ่งรัฐบาลก็มี มีงานหลายหน้ามากที่ต้องทำแต่ดิฉันก็ยังฝากไว้ว่าอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากและอยากจะให้เป็นวาระแห่งชาติจริงๆนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเลยที่ทำดีอยู่แล้วแต่อยากให้ทำเพิ่มเข้าไปและให้เป็นเอ่อเป็น center บริหารงานที่จุดจุดเดียวเจ้าภาพคนเดียวไม่ใช่ต่างคนต่างทำไม่งั้นเนี่ยมันจะสเปะสปะ
อืม อืมอืม อืม
นะคะอันนั้นคือเรื่องที่ที่ที่คิดว่าสำคัญมาก
อืม
ส่วนอย่างอื่นที่ดิฉันจะขอฝากก็คือว่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยหลายอย่างที่เราทำเนี่ยเราจำเป็นต้องทำนะคะอย่างเช่นมาตรการในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาล
ค่ะ
นะคะเรื่องฟรีวีซ่าต่างๆนานาเนี่ยมันก็ช่วยจริงๆนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะเราก็จำเป็นที่ต้องฟื้นฟูเพราะการท่องเที่ยวเป็นเป็นการ drive จี ดี พี ที่สำคัญของประเทศเรานะคะแต่แต่ด้วยความที่มันเป็นฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ค่ะเข้ามาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เข้ามาได้ง่ายขึ้นอย่างเดียวนะก่อเหตุเสร็จแล้วหลบหนีออกนอกประเทศได้ง่ายด้วย
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีมาตรการนะคะที่เข้ามารองรับอย่างนี้คือฟรีวีซ่าก็ต้องทำแต่ไม่ใช่ฟรีแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไร้รูปแบบอะ
ค่ะ
เรา เราเราก็ต้องมีการสกัดเพราะหลายๆประเทศมันก็ยังมีวีซ่าแต่วีซ่าของหลายๆประเทศมันก็ไม่ได้เข้าปุ๊บเข้ามาถึงในประเทศถึงชั้นในได้ทันทีอ่ะมันก็จะต้องมีการตรวจสอบมีระบบคอมพิวเตอร์ที่เราแบบเอ่อบูรณาการร่วมกันมีข้อมูลที่เป็น
ค่ะ
center เช็คปุ๊บเจอปั๊บใช่ไหมคะสกัดได้ทันทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ฟรีวีซ่าถ้ามีความจำเป็นต้องทำเราก็ต้องทำแต่ก็มีมาตรการที่รองรับด้วยนะคะเพื่อแบบเป็นแบบป้องกันป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นป้องกันความเสี่ยงนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
สุดท้ายนี่อันนี้เวลาไม่เหลือเลยใช่ไหมคะถามคำถามนี้
ได้เลยค่ะเหลือค่ะท่านได้เลยค่ะ
โอเค
<chuckles>
ค่ะอีกอันหนึ่งที่ดิฉันอยากจะฝากคือหลายๆอันคือเราอะมีกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่จำเป็นต้องเอากฎหมายใหม่เลยเพียงแต่เราจะทำยังไงที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มรูปแบบและจริงจัง
อ้อ ค่ะ อืม
มีบทลงโทษบทลงโทษก็มีอยู่แล้วแต่ขอบทลงโทษที่ลงโทษแบบชัดเจน
ค่ะ
และทำจริง
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าหากความผิดนั้นๆเกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเองที่ปล่อยปละละเลย มันไม่มีข้อใดแก้ตัวเลยจริงไหมคะ
จริงค่ะ
หรือแม้กระทั่งความผิดนั้นๆเกิดจากที่คนไทยเราเองสมรู้ร่วมคิด ยินยอมที่เป็นนอมินี
อืม
ยินยอมที่สนับสนุนความผิดอย่างนั้นที่เกิดขึ้น
อืม
มันหมายถึงคนไทยเรากำลังจะทำร้ายชาติไทยกันเอง
ถูกต้อง
จริงคนอย่างนี้แบบประเภทนี้เราก็ต้องลงโทษแบบที่ ไม่ควรจะลดหย่อนเลยหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่จริงจังในการใช้อย่างนี้ มัน มันก็จะมีคนที่ทำต่อเรื่อยๆ
อืม
และเรารัฐบาลเองก็จะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เลย
อืม
อันนี้พูดด้วยความห่วงใยด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
หรือ หรือถ้าหากกฎหมายไหนที่มันยังมีช่องว่างอยู่นะคะในฐานะที่อยู่ในส่วนของนิติบัญญัติเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็อยากจะให้ทางฝ่ายบริหารนะคะรีบรีบทบทวนกฎหมายค่ะถ้ากฎหมายใดที่ยังไม่ครอบคลุมหรือยังไม่เอื้อต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะและต้องรีบแก้ไขให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่มีอยู่เนี่ยเพราะมันเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวันน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รูปแบบการกระทำของอาชญากรรมมันก็มีใหม่ๆทุกวันน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทบทวนบ่อยๆแล้วก็รีบแก้ไขกันค่ะแล้วเราต้องรีบช่วยกันค่ะทางฝั่งของพวกเราที่เป็นนิติบัญญัติเราก็ต้องรีบสนับสนุนค่ะแล้วก็ต้องรีบพิจารณาอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ท่านขาให้ผลักดันเรื่องนี้สำเร็จค่ะ
ค่ะ
ขอวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านดรชญาน์นันท์ ติยะตระการชัยนะคะ สมาชิกวุฒิสภาที่ท่านมาร่วมเจาะลึกแล้วก็มาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในประเด็นอาชญากรรมทางไซเบอร์และอาชญากรรมจากต่างชาติ วันนี้ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ